นิวรณ์คืออะไร และทำไมต้องละก่อน เริ่มเจริญสมาธิวิปัสสนาคำว่านิวรณ์หมายถึง เครื่องกั้น เครื่องปิดกั้น หรือสิ่งที่บดบังจิตใจไม่ให้ดำเนินไปสู่ความสงบ สว่าง และการเจริญปัญญาได้เต็มที่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นิวรณ์เปรียบเสมือนศัตรูของสมาธิและปัญญา เพราะตราบใดที่จิตยังถูกหุ้มห่อด้วยนิวรณ์ก็เปรียบเหมือนแสงตะวันถูกเมฆหมอกบดบัง ต่อให้แสงนั้นสว่างเพียงใด ก็ไม่อาจส่องลงถึงพื้นโลกได้ นิวรณ์ทั้ง5ประการ คือ กามฉันทะ ความใคร่ ความติดใจในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และอารมณ์ที่ถูกใจ พยาบาท ความโกรธ ความประทุษร้าย ความไม่พอใจทั้งหลาย ถีนมิทธะ ความหดหู่ ง่วงเหงา เฉื่อยชา อ่อนกำลังใจ อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านว้าวุ่น และความรำคาญใจไม่เป็นอันสงบ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยไม่มั่นใจ ไม่ศรัทธาในทางปฏิบัติ นิวรณ์ทั้งห้านี้เป็นเหมือนสิ่งปิดบังจิต จากความสงบและปัญญาแท้ แม้เพียงข้อเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้จิตไม่สามารถเข้าสู่สมาธิได้จริง เหตุที่ต้องกำจัดนิวรณ์ก่อนเจริญสมาธิ การปฏิบัติสมาธิและวิปัสสนาเปรียบเสมือนการเดินทางไกลสู่ความหลุดพ้น หากจิตเต็มไปด้วยนิวรณ์ก็เหมือนนักเดินทางที่ต้องแบกหินหนักอยู่บนบ่า ต่อให้ตั้งใจเดินแค่ไหนก็ไปไม่ถึงจุดหมาย ความสำคัญของการละนิวรณ์ 1. เปิดทางให้สมาธิเกิด สมาธิที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ ต่อเมื่อใจวางจากนิวรณ์ เพราะนิวรณ์คือศัตรูโดยตรงของความตั้งมั่นแห่งจิต พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อนิวรณ์ทั้งห้าถูกละแล้ว จิตย่อมผ่องใส ไม่มีสิ่งใดบดบัง 2. เป็นบาทฐานแห่งปัญญา วิปัสสนาญาณ เช่น ความเห็นแจ้งไตรลักษณ์ ย่อมเกิดจากจิตที่สงบ สว่าง และตั้งมั่น หากนิวรณ์ยังครอบงำ จิตจะเห็นผิดเป็นชอบ เห็นไม่จริงตามสภาวธรรม เพราะใจไม่เป็นกลาง 3. สร้างความสุขสงบเบื้องต้น ทันทีที่นิวรณ์ถูกละ จิตจะเกิดความโปร่งเบา เบิกบาน เหมือนคนที่วางของหนักจากบ่าได้ สิ่งนี้เองเป็นสุขเบื้องต้นที่ทำให้ผู้ปฏิบัติอยากเดินต่อในทางธรรม ผู้ที่เคยฝึกสมาธิย่อมเห็นได้ชัดว่าเพียงหลับตาลงไม่นาน ใจก็เต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่านบ้าง ความง่วงบ้าง ความลังเลบ้าง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่คือธรรมชาติของนิวรณ์ที่คอยทำหน้าที่กั้นกุศล การฝึกเจริญสติปัฏฐาน เช่น การตามรู้ลมหายใจ การกำหนดอาการของกายใจ ล้วนเป็นการรู้เท่าทัน และละนิวรณ์ไปในตัว เมื่อจิตหลุดพ้นจากนิวรณ์แม้เพียงชั่วคราว จะสัมผัสได้ถึงความสงบ โปร่งเบา จิตพร้อมต่อการเข้าสู่สมาธิ นิวรณ์คือศัตรูเงียบของนักปฏิบัติธรรม หากไม่รู้จัก ไม่เห็นโทษ ไม่พยายามละ ก็ยากที่จะให้จิตเข้าสู่สมาธิและเจริญปัญญาได้ ผู้ที่หวังพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น จึงจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องนิวรณ์แต่ละตัว ทั้งลักษณะและวิธีละออกจากใจ กามฉันทะ ความกำหนัดติดใจในกามคุณ กามฉันทะคือแรงดึงดูดของใจไปสู่สิ่งน่าพอใจทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และธรรมารมณ์ ความอยากนี้ไม่ได้ผิดที่สิ่งภายนอก แต่ผิดที่ท่าทีของใจที่เผลอไปให้คุณค่ากับความสุขชั่วคราว มากเกินความจริง จนกลายเป็นแรงผลักให้ใจลื่นไหลออกจากที่ตั้ง การภาวนาจึงเปรียบเหมือนถือพวงมาลัย แต่อีกมือยังเปิดโซเชียล จิตไม่ว่างพอจะตั้งมั่น กามฉันทะ จึงเป็นศัตรูโดยตรงของสมาธิ เพราะมันพาใจออกนอกกาย ออกนอกปัจจุบัน และให้สัญญาว่าจะสุขกว่าเดิม หากได้เสพอีกเล็กน้อย ทั้งที่แท้จริง สุขนั้นสั้น เปราะ และตามด้วยความอยากซ้ำ รูปลักษณ์ของกามมฉันทะ ใจคิดถึงรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสที่ถูกใจวนซ้ำๆ แม้กำลังนั่งภาวนา ขาดความอิ่มใจในสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า รู้สึกยังไม่พอเสมอ ร่างกายกระสับกระส่าย อยากลืมตา อยากเปลี่ยนอิริยาบถ อยากหยิบมือถือ เมื่อได้เสพแล้ว เกิดความชื่นใจชั่ววูบ จากนั้นว่างโหว่ง และอยากต่อ เมื่อถูกขัดใจจะหงุดหงิดง่าย เพราะใจฝากความสุขไว้กับสิ่งภายนอก 5 วิธีละกามฉันทะ อย่างเป็นขั้นตอน อสุภสัญญาและอนิจจสัญญา พิจารณาความไม่งามและความไม่เที่ยง เช่น ร่างกายประกอบด้วยธาตุ ไม่น่ายึดถือ งามได้ก็เสื่อมได้ สุขได้ก็ทุกข์ได้ การเห็นตามจริงทำให้ความติดคลายกำลัง สำรวมอินทรีย์ วางใจขณะตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงให้รู้ว่า เพียงเห็นเพียงได้ยิน ไม่ตามไปเติมเรื่องราว ใส่กรอบเวลาพื้นที่ในการเสพสื่อ ลดสิ่งกระตุ้นที่รู้ว่าเป็นตัวจุด สติในกาย ย้ายฐานจากภาพเพ้อฝัน กลับมาที่ลมหายใจ การก้าวเดิน ความรู้สึกสัมผัสให้จิตมีงานที่บริสุทธิ์ และต่อเนื่อง เห็นโทษ เห็นคุณ โทษของการตามกามคือใจไม่เป็นอิสระ คุณของการไม่ตามคือเกิดปีติผ่องใสจากความพอเพียงภายใน ทำบัญชีสองช่องในใจเสมอ เมตตาต่อตนเอง ไม่ดุว่าตัวเองเกินไปเมื่อเผลอ ให้รู้ทันแล้วเริ่มใหม่ ลดแรงตีกลับ ซึ่งเป็นอาหารของความอยากอีกชั้นหนึ่ง พยาบาท ความโกรธ ความมุ่งร้าย ความไม่พอใจ พยาบาทเป็นความตั้งใจ หรือโน้มเอียงจะผลักไส เบียดเบียนหรือทำร้าย ทั้งระดับหยาบ เช่น ด่า ตบ ตอบโต้ และระดับละเอียด เช่น บึ้งตึง เงียบใส่ ตัดสิน เป็นไฟที่เผาตัวเองก่อนคนอื่น เผาความผ่องใสของจิต ทำให้เจริญสมาธิไม่ได้ เพราะสมาธิต้องอาศัยความเย็น ความอ่อนโยน และความวางใจเป็นกลาง รูปลักษณ์ของพยาบาท ใจร้อนขึ้นอย่างฉับพลัน หายใจสั้น กล้ามเนื้อเกร็ง ใบหน้าตึง ความคิดหมุนวนเรื่อง เขาผิด เราถูก ภาพเดิมๆผุดซ้ำ เพิ่มบทลงโทษในจินตนาการ ขณะนั่งภาวนา อารมณ์ร้อนคุกรุ่น เหมือนน้ำเดือด มองอะไรไม่ชัด มีความสะใจลึกๆ เมื่อนึกทำให้คู่กรณีเจ็บ ตามด้วยความมืดมนและเหนื่อยล้า 5 วิธีละพยาบาทอย่างเป็นขั้นตอน เมตตาภาวนา เริ่มจากตัวเอง ขอให้ใจนี้ปลอดภัย อ่อนโยน เบาสบาย แล้วขยายถึงผู้เป็นกลาง และจบที่คู่กรณี หากยังยากให้เริ่มด้วยไม่คิดร้ายก่อน เห็นตามกรรม สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ต่างคนต่างรับผิดชอบผลแห่งการกระทำ ไม่จำเป็นต้องค้างไฟไว้ในอก พิจารณาความแก่ เจ็บ ตายร่วมกัน เรากับเขาอยู่ใต้กฎเดียวกัน ทุกคนเปราะบางเหมือนกัน ความอ่อนโยนจึงมีเหตุผล ทักษะพักอารมณ์ รู้ตัวตั้งแต่ก่อนไฟลุก หยุด หายใจยาว เดินช้า เลื่อนการตอบโต้ ใช้วลีสั้นๆ ภายในว่า รู้วางเบา ขออภัยและให้อภัย เมื่อพร้อม ทำจริงในระดับที่ทำได้ ปลดล็อกความค้างคาใจ ให้ใจคืนสู่ความโปร่งโล่ง ถีนมิทธะ ความหดหู่ เสื่องซึม ง่วงเหงา เฉื่อยชา ถีนมิทธะ คือภาวะใจ กาย ตกพลัง เหมือนไฟใกล้หมอด ขาดฉันทะ ขาดความกระปรี้กระเปร่า ทำให้สติหายไปเป็นช่วงๆ สมาธิไม่ตั้ง เพราะกำลังจิตไม่พอ ความว่องไวทางปัญญาจึงไม่เกิด การเจริญวิปัสสนาเหมือนเดินในหมอกทึบ รูปลักษณ์ของถีนมิทธะ หนังตาหนัก คอพับ หาวบ่อย ใจบอกว่าพอแค่นี้ก่อน ผัดวันประกันพรุ่ง ขี้เบื่อ ไม่อยากแตะกรรมฐานเดิม แม้ได้พักแล้ว กลับมานั่งก็ยังมืดทึบ สมาธิยุบตัวง่าย เกิดวาทกรรมปลอบใจ เช่น เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ซึ่งจริงๆ คือการยอมแพ้แบบนุ่มนวล ผ้าวิธีละถีนมิทธะ อย่างเป็นขั้นตอน จัดฐานกาย นอนพอเหมาะ กินไม่อิ่มเกิน ออกกำลังสม่ำเสมอ แสงสว่างเพียงพอ อุณหภูมิพอดี วินัยร่างกายคือวินัยจิต เปลี่ยนอิริยาบถ จากนั่งเป็นเดินจงกรม เดินเร็วขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความรู้ตัวบริเวณฝ่าเท้า หน้าแข้ง ใช้คำกำกับสั้นๆ ยกย่าง เหยียบ ธรรมะที่กระตุ้นฉันทะ เจริญมรณสติ ระลึกความไม่แน่นอนของชีวิต เวลาที่เหลือน้อย ทำสิ่งสำคัญก่อน ความเพียรมีรสหวานของผู้ตื่นตัว แสงสติจุดไฟ กำหนดรายละเอียดใกล้ตัวมากๆ เช่น สัมผัสปลายจมูก ลมสัมผัสริมฝีปาก รู้ต่อเนื่องให้เกิดปีติเบาบาง เมื่อปีติมีขึ้น สติจะสด ไม่นอนราบกับถีนมิทธะ บันทึกความคืบหน้าเล็กๆทุกวัน สร้างความภูมิใจเล็กๆสะสมเป็นทุนจิต อุทธัจจะกุกุจจะ ฟุ้งซ่าน ว้าวุ่น และรำคาญใจคาใจ อุทธัจจะ คือความฟุ้งของใจ กระโดดไปอดีต อนาคต ความคิด กุกุจจะ คือความรำคาญ ค้างคา รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำพลาด หรือไม่ได้ทำ ทั้งคู่ทำให้พลังจิตแตกกระจาย สมาธิจึงไม่อาจตั้งตัว รูปลักษณ์ของอุทธัจจะ กุกุจจะ คิดถี่ๆ เปลี่ยนเรื่องไว จับไม่อยู่ แม้รู้ว่าควรอยู่กับลม ก็ไหลไปเรื่องอื่น ตำหนิตนเองบ่อยๆ ทำไมเราห่วยแบบนี้จนหมดใจจะเริ่มใหม่ แม้อยู่เงียบๆในห้อง ใจก็เสียงดังเหมือนตลาดนัด นั่งนาน แต่ไม่ได้อยู่กับงานจริงๆเลย เหมือนสับจอก แต่ไม่ลงดิน 5 วิธีละอุทธัจจะกุกุจจะ อย่างเป็นขั้นตอน ย่อขอบเขตอารมณ์กรรมฐาน เลือกจุดเล็กๆชัดๆ เช่น ลมกระทบริมฝีปาก สัมผัสหน้าท้องขึ้นลง อยู่กับการมากระทบ ไม่ไปตามเนื้อเรื่อง ตั้งช่วงสั้น ชัดจริง ภาวนา 5-10 นาที เอาเนื้อๆ แล้วพักสั้นๆ กลับมาใหม่ ป้องกันการฟุ้งยาว เมตตาต่อตนเอง แทนการซ้ำเติม ใช้วลี เริ่มใหม่ได้เสมอ ลดกุกุจจะที่เกิดจากความล้มเหลวหรือรู้สึกผิด ปิดรูรั่วสิ่งกระตุ้น กำหนดเวลาปราศจากมือถือ ข่าว แชท ก่อนและหลังภาวนา อย่างน้อยช่วงละ 15-30 นาที ทบทวนอย่างมีสติ หากมีเรื่องผิดพลาด คัดเรื่องนั้นออกก่อน รอเวลาเฉพาะสำหรับไตร่ตรองแก้ไข เช่น ตอนเย็นบรรยากาศสบายๆ ไม่ปล่อยให้ความคิดนั้นไหลเข้าชั่วโมงภาวนา วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ขาดความไว้ใจทางธรรม วิจิกิจฉา คือความไม่แน่ใจในทาง ทั้งในพระรัตนตรัย ในวิธีปฏิบัติ และในตนเอง บางครั้งมาในรูปเหตุผลดูดี เช่น ทดลองหลายแนวพร้อมกัน จนไม่ลงมือจริงจังสักแนว เป็นม่านควันที่บังพลังศรัทธา ขณะที่ศรัทธาเป็นเชื้อเพลิงให้ความเพียรเดินหน้า รูปลักษณ์ของวิจิกิจฉา เปลี่ยนวิธีภาวนาบ่อย หาครู หาหนังสือ หาคลิปไม่หยุด แต่ชั่วโมงลงมือน้อย เมื่อเกิดอุปสรรคเล็กน้อยก็ถอย เพราะใจลึกๆ เชื่อว่าไม่น่าจะได้ผลกับเรา ติดวัดจักวิเคราะห์มากกว่ารู้ตรงๆในกายใจ รู้สึกโดดเดี่ยวไม่มั่นใจว่าจะขอพึ่งใครได้ จึงผัดวันประกันพรุ่ง 5 วิธีละวิจิกิจฉาอย่างเป็นขั้นตอน คบกัลยาณมิตร ครูภาวนา ได้กรอบการฝึกที่ถูกตรง ลดความสับสน สร้างแรงศรัทธาจากประจักษ์พยาน ศึกษาพอประมาณ แล้วลงมือทำจริง กำหนดกรอบเวลาแบบง่ายๆ เช่น เดิน 20 นาที นั่ง 30 นาที บันทึก 5 นาที ทำ 30 วันต่อเนื่อง ให้ผลลัพธ์เล็กๆ ตอบคำถามแทนความคิด ทบทวนความก้าวหน้า บันทึกสั้นๆ ว่าเห็นอะไรชัดขึ้น เบาลงตรงไหน ศรัทธาจะไหลกลับมาจากประสบการณ์ตรง อาศัยศรัทธาในพระรัตนตรัย ระลึกคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งทางใจ ทำให้ใจมั่นในวิธีการและหนทาง วางเกณฑ์ความสำเร็จที่เป็นจริง ไม่วัดผลด้วยนิมิต หรือประสบการณ์พิเศษ แต่วัดด้วยความเมตตาที่เพิ่มขึ้น ความโกรธ ความอยาก ความฟุ้ง ความง่วงลดลง และสติถี่ขึ้น เมื่อละนิวรณ์ทั้งหมดได้แล้ว จิตจะผ่องใส ควรแก่การงานอย่างไร ลักษณะของจิตเมื่อพ้นนิวรณ์ เมื่อกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะ กุกุจจะ และวิจิกิจฉาสงบตัวลง จิตจะเกิดภาวะ ผ่องใส โปร่งเบา สติว่องไว แต่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุ ตั้งมั่นได้โดยไม่เกร็ง เปรียบเหมือนท้องฟ้าหลังพายุนิ่งกว้าง เปิดรับแสงอย่างเต็มที่ สติทำงานต่อเนื่อง สมาธิเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่จากการบีบคั้น พลังปัญญาเริ่มทำงานต่อการเห็นตามจริง ฉายภาพไตรลักษณ์ให้ชัดขึ้นเรื่อยๆ อุปมาที่พระพุทธเจ้าทรงเปรียบ พระองค์ทรงใช้อุปมาน้ำ5อย่างกับนิวรณ์5ตัว น้ำขุ่นด้วยสี เปรียบด้วยกามฉันทะ น้ำเดือดพล่าน เปรียบด้วยพยาบาท น้ำถูกสาหร่ายปกคลุม เปรียบด้วยถีนมิทธะ น้ำกระเพื่อมด้วยลม เปรียบด้วยอุทธัจจะกุกกุจจะ น้ำขุ่นตม เปรียบด้วยวิจิกิจฉา เมื่อกำจัดสิ่งปนเปื้อนออก น้ำก็ใสสะอาด เห็นก้นบึ้งได้ชัด นี่คือจิตที่พร้อมจะเห็นสภาวะตามจริง นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงเปรียบผู้พ้นนิวรณ์ว่า เหมือนคนพ้นหนี้ พ้นคุก พ้นทาส พ้นโรค พ้นภัย ความโล่ง เบา และอิสระกลับคืนมา ทำไมเรียกว่าจิตที่ควรแก่การงาน คำว่าควรแก่การงาน หมายถึง เหมาะยิ่งต่อการงานภายใน3ประการ งานสมาธิ จิตที่ปลอดนิวรณ์ตั้งมั่นง่าย ละเอียดลึกโดยไม่ฝืน กาย ใจ ร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว งานวิปัสสนา สติสามารถเห็นความเกิดดับของรูปนามสดๆ เพราะไม่ถูกอคติ หรือตัณหาแทรกกลาง การพิจารณาอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จึงคมชัดมีน้ำหนัก งานชำระกิเลสเมื่อเห็นตามจริงซ้ำๆ ความยึดถือคลายเป็นลำดับ ความหลงลดกำลัง ปัญญาตัดเหตุแห่งทุกข์ได้จริง สรุป กล่าวโดยย่อ จิตที่พ้นนิวรณ์เหมือนแปลงเพาะที่ถูกพรวนดินกำจัดหญ้ารดน้ำพอดี หว่านเมล็ดใดลงไปย่อมงอกงาม เมล็ดแห่งสมาธิงอกเป็นความตั้งมั่น เมล็ดแห่งปัญญา งอกเป็นความเข้าใจโลกตามจริง และเมื่อเก็บเกี่ยวซ้ำๆ ผลสุดท้ายก็คือ ความอิสระภายในที่มั่นคงยิ่งขึ้นเรื่อยๆ